เห็นตัวเป็นๆเลยเห็นแต่ได้ข่าวเพลงชาตินะชาติไทยกว่าจะมาได้นะเสียชีวิตใช่สิเธอไม่มีญาติตายเพราะสนามรบนี่ตระกูลบางตระกูลเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วพวกเธอมาย่ำยียกสามนิ้วอ่ะนึกถึงคนที่เขาเสียชีวิตนึกถึงคนที่เขาเสียคนรักไปสิล่ะตอนนี้ให้ยืนตรงหมายถึงว่าให้เธอมีจิตสำนึกขอบคุณบรรพบุรุษขอบคุณทุกคนที่เสียชีวิตเพราะชาติรักษาชาติไว้เธอลองเสียคนที่เธอรักไปแล้วเธอจะรู้สึกเขาตายที่ไหนเขาไม่ได้ป่วยตายตัวเป็นๆตายที่ชายแดนปกป้องชาติไว้มองไหมบางคนน่ะมีลูกคนเดียวไปเป็นทหารแล้วตายเขาอยู่ยังไงแต่เธอมายกสามนิ้วเพื่ออิสรภาพของตัวเอง ฮะ ยกเพื่อทุกคน ยกเพื่ออะไรนะ ยกเพื่อทุกคนเขาไม่ต้องการเขาอยากให้อยู่สงบปรับความคิดใหม่นะนักเรียนอย่าหลงประเด็นตอนนี้ทุกคนเสมอภาคต้องการสิทธิ์โอเคเข้าใจแต่สิ่งหนึ่งเธอเธอนึกจะควรจะนึกถึงคือบรรพบุรุษเธอจะทำตอนไหนก็ได้จะชูสามนิ้วตรงไหนก็ได้ไปชูที่ทุ่งศรีเมืองหรืออะไรก็ได้แต่ถ้าเพลงชาติขึ้นเธอควรจะนึกถึงคนที่เขาเสียสละโรงเรียนไม่ว่าถ้าเธอจะไปแสดงสิทธิ์อย่าเหยียบย่ำหัวใจคนที่เขาเสียสละเพื่อเธอไม่งั้นเธอก็ตกเป็นเมืองขึ้นแล้วสมัยก่อนความโหดร้ายผู้หญิงนี่เธอรู้ไหมผู้หญิงน่ะโดนจับไปข่มขืนน่ะเธออ่านประวัติศาสตร์ไหมถ้าเราเป็นเมืองขึ้นน่ะมันจะวุ่นวายแต่ตอนนี้มันอยู่ได้เพราะมีคนสละชีวิตมีบางคนเขาสูญเสียแต่ถามว่าเธอจะใช้สิทธิทางการเมืองโอเคไม่เป็นไรมันอยู่ในประเทศไทยแต่อย่ายกมือไปยกข้างนอกเข้าใจไหมคะเห็นใจคนที่เขาสูญเสียลูกสูญเสียสามีสูญเสียพ่อไปบ้างเห็นใจเขาบ้างแล้วไม่ต้องยกสามนิ้วไปยกที่อื่นเมื่อกี้มีใครอีก
วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด